การเลือกบ้านแต่ละครั้งของแต่ละคนก็ผมคิดว่ามันแตกต่างกันไปตามไลฟ์สไตล์อะครับ ซึ่งอย่างผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย ก็จะดูพื้นที่ส่วนอื่นด้วยนอกเหนือจากตัวบ้าน ว่าแต่ละโครงการเขามีพื้นที่หรือว่าส่วนกลางไว้รับรองกับกิจกรรมของเราไหม เพราะเรื่องบ้านมันไม่ใช่แค่การซื้อแล้วอยู่แล้วอะครับ มันต้องตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราด้วย จนเราได้มีโอกาสเข้ามาดูโครงการจากรัสสิกา แล้วรู้สึกว่ามันครบ มันคุ้ม ซึ่งรัสสิกาเขาก็มีทั้งพื้นที่สีเขียว อุปกรณ์ออกกำลังกายที่เพียงพอ แล้วก็ยังมีพื้นที่กิจกรรมให้เราใช้งานด้วย เราไม่ได้มองว่าบ้านเป็นแค่การพักผ่อน เพราะหลายคนอาจจะไม่ได้เลือกบ้านแค่ปัจจัยด้านดีไซน์ แต่เลือกจากการตอบโจทย์กิจกรรมของชีวิตที่เราเลือกอยู่กับรัสสิกา เราคิดว่าเราตัดสินใจถูกนะที่เข้ามาอยู่กับรัสสิกา ถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะแนะนำให้คนรู้จักเข้ามาอยู่ด้วยกัน เพราะเราเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนรุ่นใหม่แบบเรา